สวัสดีครับทุกคนเรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันดีกว่ามาพูดกันถึงงานหลุยส์วิตตองที่จัดขึ้นตอนกลางคืนที่ผ่านมานะครับ ทุกคนได้เห็นกันหมดแล้วว่าลิซ่านั้นสวยเด่นสง่ามากขนาดไหนถึงขั้นที่เว็บบอร์ดออนไลน์สื่อเกาหลีใต้ออกมาพูดว่าลิซ่าทำให้กรุงโซลนั้น เขา shutdown ตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งเลยกับการปรากฏตัวของลิซ่า นักข่าวต่างๆ รุมถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ ขึ้นจอ LED ขนาดยักษ์ที่ห้างสรรพสินค้าอย่างชินเซเกทำให้ทุกคนในละแวกนั้นถึงกับต้องหยุดมองความสวยความสะพรั่งของลิซ่าที่กำลังเดินเข้ามาชุดที่มันพลิ้วไหวตามคอลเลกชัน Spring Summer 2026 ที่มาท้าลมหนาวลบ 8 องศาที่เกาหลีใต้ คือที่สุดของความจึ้งแล้ว นอกเหนือจากนั้นนะครับเฟรมในตำนานเฟรมระดับทองคำที่จะต้องบันทึกเอาไว้ จารึกเอาไว้ในเกาหลีใต้ว่านี่แหละคือการรวมตัวบุคคลระดับท็อปของประเทศเกาหลีใต้ในวงการทั้งการแสดงและการดนตรี รวมอยู่ตรงที่งานอีเวนต์ของหลุยส์วิตตองเรียบร้อยแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นมีการออกมาชื่นชมว่าจะมีใครอีกไหมที่จะเหมือนลิซ่ากับการที่เป็นศิลปินต่างชาติ ยืนอยู่ตรงเซ็นเตอร์เลยทั้งหมด 7 ท่านลิซ่ายืนอยู่ตรงกลางเด๊ะๆรายล้อมไปด้วยศิลปินชื่อดังระดับแถวหน้าของประเทศเกาหลีใต้ ที่เป็นชาวเกาหลีใต้จริง ๆ มีเพียงลิซ่าเพียงคนเดียวเท่านั้นในบรรดา 7 คนเหล่าเซเลบริตี้ทั้งหมดที่เป็นนักแสดงต่างชาติ เป็นคนไทยที่เข้าร่วมงานระดับท็อปของเกาหลีใต้ที่มีแต่คนเกาหลีใต้เข้าร่วมงาน แถมยังเป็นต่างชาติที่อยู่ตรงเซ็นเตอร์ตามหลักของหลุยส์วิตตองที่เขาจัดบล็อกเอาไว้ ถ้าไม่ใช่ลิซ่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครที่จะสามารถเข้ามายืนจุดนี้ที่เหมือนกันกับลิซ่าได้ เพราะว่าในตอนนี้ยังไม่มีใครที่สามารถทำแบบนั้น มีเพียงแค่ลิซ่าคนเดียวที่ทำได้ นี่คือความปังและก็อิทธิพลของลิซ่าที่สามารถพาตัวเองเข้ามาในจุดนี้จุดที่มีทั้งบารมีอำนาจความดัง ความปังต่างๆ ความ Impact ในชื่อของลิซ่าทำให้น้องนั้นขึ้นมาอยู่ในจุดที่สูงที่สุด และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่จุดสุดท้าย เพราะกำลังจะมีจุดต่อๆไป ใครอึ้งใครทึ่งกันบ้างกับเรื่องราวนี้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนตัวเราบอกว่านี่คือการประกาศความยิ่งใหญ่ของลิซ่าอีกหนึ่งงานเลย ศิลปินต่างชาติที่มายืนเซ็นเตอร์รายล้อมไปด้วยกลุ่มนักแสดงนักร้องระดับท็อปของเกาหลีใต้ที่เป็นคนเกาหลีใต้แท้ๆ แต่ลิซ่าคือคนไทยจ้า